เรากำลังอีกวัดหนึ่งนะครับ วันนี้จะไปหน่อยหนึ่ง ชื่อวัดอะไรอ่ะ พระวิหารคำหลวงหอคำหลวง อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพราะว่าเป็นวัดที่เล็กๆคาถาชินบัญชร หลวงพ่อโตเนาะ อ๋อมีชื่อวัดนี่วัดพันเตา
ตอนนี้เราจะผ่านวัดพันเตานะคะ ที่พี่เล่าให้ฟังเมื่อกี้วิหารของวัดพันเตาเนี่ยเป็นวังนะเป็นหอ ทางด้านซ้ายมือของทุกท่านนะคะนี่คือที่ของท่าน
ที่เราเข้ามาที่ประตูรูเล็กๆนี่นะครับ วัดพันเตา มานิหังอหัง อิมังหะมังพุทธานังปูชา มิ เนมานิ นา ปะนังสุขัง ละตะลังโหตุ วิหารพันเทาพันเท่านะครับ ปันเต้า พันเท่า มันเป็นภาษาเหนือ
แถวไหนเนี่ย
อยู่แถวนวมินทร์ค่ะ
อ๋อ นี่อยู่นครนายก อ๋อ เจอกัน
ที่ไหนนะครับ
นครนายก
นครนายก
พอดีมาอยู่บนดอยนี่
บ้านนาหรือเปล่าครับ
ครับมันเกิดปัญหา
บ้านนาอำเภอบ้านนา
พอดีมาอยู่บนดอยนี่เลี้ยงเด็กกำพร้าเป็นพระเพิ่งสึกมาเนี่ยจ้ะ
อ๋อครับ
เอาหนังสือไปติดหน้ารถ พอดีทำหนังสือแจกถูกหวย
ขอบคุณครับ
เนี่ยข้างล่างเป็น98เนอะ
<laughs> ขอบคุณครับ
แล้วมารถอะไรกันเจ้า
มารถส่วนตัวฮะ
มารถส่วนตัวครับขับมาเอง
ขับขึ้นมาจากกรุงเทพ
อ๋อ ฝนตกไหม
มีตกบ้างค่ะระหว่างทางก็มีกำแพงเพชรเนาะ
ครับ
นครสวรรค์ตกบ้างค่ะปล่อย
อ๋อ ไปโชคดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ๆเห็นไหม
อืม
ของว่าอะไร อ๋ออ๋อ แต่ไม่ใช่ข้าวเหนียวข้าวเดียว
เดินวนได้ไหมครับเจดีย์นี้
ได้ไหม
ไม่ได้เหรอ
อันนี้มีบทสวดด้วยนะคุณหลวงพ่อให้มา เป็นพระ
ใครตะกี้ทายว่าอะไรนะพระธาตุอะไรนะ
พระธาตุดอยสุเทพ
อ่ะ อ่ะ อ่ะใครคิดออก
ที่อยู่หลวงพระบางอ่ะ
อ่ะเดี๋ยว
โหหลวงพระบาง
อย่าเพิ่งตอบเอาแค่นั่นพี่พอรู้ไหม
ที่อยู่หลวงพระบางอ่ะ พระธาตุอะไร
อ๋อพระธาตุชเวดากอง
เดี๋ยวเขาบอกอย่าเพิ่งตอบมีคนต้องมีคนรู้ <laughs> เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
เขาย้ายไปหลวงพระบางแล้วเหรอ นอปีเยไม่ใช่เหรอหลวงพระบาง
ให้เขาจำลองมาไงพระธาตุเทเวดากอง
เห็นไหมเป๊ะเลยโอ้โห
จำลอง
เออ
โอ้โหปะ
มันดูรู้ปุ๊บเลย
เรียกให้มันถูกสิพระธาตุชเวดากองไม่ให้บอกที่อยู่หลวงพระบางอยู่
ไม่ใช่อยู่หลวงพระบางใช่หลวงพระบางหรือเปล่าไม่รู้เลย
ที่อยู่ไอ้
โอ้โหลาว
ย่างกุ้ง
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ย่างกุ้ง อยู่ย่างกุ้ง
แต่ต้องรู้
บางนี่ แล้วหลวงพระบางนี่มันลาว
ก็น่า
ยางกุ้งผมหาย
เออนั่นน่ะ
หลวงพระบางมันลาว
ใช่ใช่ใช่ น้องจำไม่ได้
เออพระธาตุชเวดากองแล้วก็จะมีพระธาตุอินแขวน
แดดไม่ออกแต่เริ่มรู้สึกเริ่มร้อนนะ
ร้อนร้อน
ไง เนี่ยเอาไปใส่น้ำเชื่อมหน่อยแล้วก็ใส่อับแล้วก็บอกเขาน้ำผึ้งเดือน8มันหล่นจากข้างบนแน่เลย
ถ่ายไปก็ตั้งหลังพึ่ง
อ้าวถ้าใครไม่รู้เขาก็ดูแปลกว่า
สุดท้ายนี้ผมต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปนี้นะครับยังไงก็ต้องขอฝาก ติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับขอบคุณครับ